อ๋อจานลอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับกับพ่อแลลูกแพ้รัก กำลังไล่สดขายบัตรให้พี่น้องอยู่เดี๋ยวนี้ ไล่สดขายบัตรให้พี่น้องอยู่เดี๋ยวนี้พระเอกเต้ไหม ทีมงานดาวลูกไก่ลูกมามาลูกมากุ๊ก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 
ครับพี่น้องครับบรรยากาศ
มาดังอยู่หน้าเวทีพี่น้องกับเสียออก
จานลอยวันนี้เราแสดงที่ไหนนะครับ
เราแสดงที่
ตลาดยังกัน
บางปะกงตลาดโรงสี ตลาดโรงสีเก่าบางปะกงพระเจ้าเอื้อนบางงัว มาลูกมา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 ปีเร็วเด็กๆมากินไอติมเร็วมากินไอติมเร็ว
บางวัว ครับพี่น้องบรรยากาศ ทัวร์นะครับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับวันแรก
มากินไอติมมากินไอติม
นะครับวันที่6
อันเจ้าหวานครับไอติม
มี10 บาท20 บาทนะเนาะ
ออกถือเงินนะเอาไปถือเงินมาแล้ว มามามาใครจะเอาอันละ10 บาทโบราณโบราณเร็วดาวลูกไก่มามาพ่อหลอยจะเลี้ยงไอติมมาลูกมา
น้องสตาร์
นี่
น้องไนท์นะครับน้อง
ร้อยหนึ่งบอก โอเคขอยืมก่อนเด้อร้อยหนึ่งเด้อเสียออก
น้ำตาล
มามาลูกมา
น้อง ปอยนะครับ บรรยากาศวันนี้โอ้บรรยากาศดีครับ
10 บาท
ที่ หน้างานวันนี้นะครับจังไดก็ ฝากพี่น้องด้วยครับเด้อครับซื้อบัตรซื้อตั๋ว
มาเลยลูกมาเลยมามาเอาด้วยกันเลย
นะครับ3 วันเหมา3 วัน249คะแนนครับพี่น้องครับเหมา3 มื้อนะครับถ้าเหมาซื้อบัตร1วันก็วันละ99คะแนนนะครับพี่น้อง พบกับความม่วน ความจวด ครับความม่วนความจวดนะครับกับสคริปต์นะครับสคริปต์ใหม่นะครับลงกรุงเทพก็เปลี่ยนสคริปต์นะครับพี่น้อง โอ้มาขึ้นยากกันเนาะ ครับนี่คือครัว ของเสบียง ของทีมงานครับ
เอามาค่ะแต่มันใส่บ่ได้รู้จักไหมมันใส่บ่ได้
สมาย อร่อย
มันใส่บ่ได้ ลูกใหญ่ใส่ไม่ได้เลยเนี่ยมัน
แม่สวัสดีครับ
หนา
แม่สวัสดีครับ
ครับ โอ้ยอยู่ใส่บัดนี้ตู่ข่อยเอา กินย้อนไว้ทางใดเนาะ
ได้อะไรกินครับแม่เย็นนี้
นั่น แกงไก่อันนี้เด็กไว้แต่แกงไก่อันนี้ก็แกงไก่ว่าหั่นผัด ถั่วงอกมันเบิดแล้ว
กินให้แล้วครับพ่อ แกงไก่ใส่ ฟัก
มะละกอ ใส่มะละกอ
โอ้ใส่บักฮอบ่แม่
ใส่บักหุ่งเพิ่ม
แซ่บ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 
เอาไว้ทางใดเนาะ
บรรยากาศเด้อพี่น้อง
ลายโป่งถึงได้นั่นเอาหมอมาเทใส่ลูก เทใส่หมอไปนั่นบ่
เอ้าผู้ใดพี่น้องไปนะครับ เสียคือแปดใช่ไหม
จะได้ไปอีก ต่อไป
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอกเจของเฮานะครับ
ยังเลยครับ
กราบพ่อแลลูกแพ้รักแสนบ่ขึ้นนี่แสนบ่
รุ่นอยู่ครับ
แสนนี่เนาะแสนวิวนี่เนาะ
รุ่นอยู่รุ่นอยู่
ขึ้นนี่ต้องแสนวิวนะครับ เอกเจ มาหอดมาถึงแล้ว กว้างขวางครับ
จวดๆเด้อพี่น้องครับมื้อแรกนี่ครับ
ขวาง เดี๋ยวออกครับ ได้แล้ว
โอ้ดำ เจนี่ครับ กะจังไดก็ฝากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋ว พี่น้องที่อยู่ไกลๆก็มาเบิ่งหน้างานเด้อพี่น้องเด้อ แมวดีครับป้าคือเตรียมพร้อมคักแท้
ต้อง standby ได้ลูกงานกทมเราต้องเร็วดิถ้าเราช้าไม่ทันกินนะคะ ถึงแต่บอกลูกๆแดนเซอร์ว่าให้เร็วเพราะว่าต้อง blocking ข้างบนอะไรอีกหลายๆอย่าง เดี๋ยวสิปัญญามัน blocking ที่ว่ามันช้ามันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง
เอาจวดจวดพี่น้องโอ้บรรยากาศบรรยากาศ แต่ฝากพี่น้องครับผู้ใดอยู่ไกลก็ซื้อบัตรมาชมหน้างานนะครับผู้ใดอยู่ทางไกลก็ ซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับบัตรละ99 บาทหรือ99 คะแนนครับ3มื้อเหมา3วันนะครับถูกมากๆเลยนะครับ249 คะแนน
เจ้าของผลงาน
แนวดีครับ
เดี๋ยว อย่ากายนะ สวัสดีมันกลับกล้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ฝากแน่
จวด
ฝาก
นะครับ
ฝากก่อนแน่
ฝากพี่น้องสู่ทุกคนครับ ซิงเกิลใหม่ครับ ออกก็ออกได้หลายมือแล้วครับ กับพ่อแลลูกแพ้รักครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ เข้าไปรับชมที่ทางช่อง YouTube หมอลำเพชรลำเพลินครับพี่น้อง
เป็นตอนแรกแหกมาของพระเอกเต้เด้อพี่น้อง
แม่มาถึงกันตอนไหนครับ แม่มาหอดแต่ย้ำเด็
แม่มาหอนหาพุ่มแม่ย่ายหม่องคือกบมือคืนนี่หกเที่ย
มันเป็นยัง
ฝนย่ายเย้าย่ายหนีฝน
โอ้
นอนอยู่เดิน
ขอบคุณพี่น้องครับ
โอเคค่ะพระเอกเต้อรรถชัยครับพี่น้องฝากผลงานลูกชาย
นี่ก็ คอสตูมนะครับมันก็ร้านน้ำแม่หน่อย นะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ บัตรเหมามันก็จะถูกลงอีกเด้อพี่น้องนะครับเหมา3วัน 249 คะแนน เท่านั้นนะครับรับชม ความม่วนความซื่นแบบเต็มอิ่มจุใจเลยครับพี่น้องครับ นี่ระบบเตรียมพร้อม
ลูกชกเอียงกันเรียบร้อยแล้ว
นางเอกโอเอะครับ
กำลังกระดุม
นางเอกโอเอะ เพชรลำเพลินนะครับระบบ เวทีระบบเสียงก็เกือบ 100% นะครับ ระบบเสียงนะครับ มงคลสตูดิโอ สวัสดีครับพระเอกสายฟ้า นะครับระบบเสียงก็มงคลสตูดิโอเหมือนเดิมนะครับเพื่อ สะดวกรวดเร็วครับแม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แม่หน่อยนะครับ หรือว่าป้าหน่อย อ้าวพี่โอเทนสวัสดีครับ
ครับพระเอกเต้ครับ วันนี้มาตะเวนได้ไปน้องครับ
กินข้าวแล้วเปล่าครับ
ยังครับกำลังไปรอเบิ่งบรรยากาศดีปลอดฝนวันนี้ปลอด
เจ้ไม่เจ้ไม่เจ้ไม่เจ้
โอ้จวดครับจวด
นะครับ ไม่เจ้
บรรยากาศด้านหลังเวทีคืนนี้นะครับเริ่มแสดง1 ทุ่มตรงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถึงคนละ เวลาที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับเพิ่นกำหนดให้ ก็ได้กะ จวดเหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อจวด แน่นอนคือเก่า บรรยากาศโอ้มัน <laughs> เต้นศิลปินนะครับปีนี้ ย่างเข้าไปนี่ย่างซุ่มสี่ซุ่มห้าหลงเด้พี่น้อง ศิลปินบุคลากรวงเรานะครับเยอะ อ้าวพระเอก โอ้เหมือนพ่อ <laughs> คุณพ่อครับ
ดีครับ
ฮอดแต่ยามใดนี่
อันนี้ยังนี่ไลฟ์สดหรือยังนี่
ถ่ายคลิป ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง
สวัสดีครับพี่น้องเฮาพร้อมแล้วไปหาเต้นก่อนหาหม่องนั่งก่อนมื้อนี้ลำแต่ทุ่มหนึ่งเด้ลำเลียง
หัวก็ฮอดบ่นี่
ฮอดโดนแล้วไป
อ๋อ
นอน
นอนไส
รีสอร์ทข้างนอกโรงแรมข้างนอก
เอ้ ย
บ่มีเงินก็ได้อันนี้ดอกเพราะว่า
โอ้ยเว้าไป อ้าวพระเอกฟุกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นจังได๋น้อเนี่ยนะ
เก็บแต่คิงนั่นล่ะ
ไม่ต้องเต้นไหม
รถจังเก็บคักกว่าคน
จอดอยู่ไสครับรถ
เดี๋ยวนี้อยู่อู่ล่ะ เขาอู่เรียบร้อยแล้ว
ดีแต่นอก็ดีแต่นอผู้ใดก็ดีแต่นอ
อ๋อ ฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์ไอ้
เออแข็งแรงเป็นแต่แข็งแรงอยู่ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ว่ามันเต้นนั่ง
มาฮอดแต่เหิง
มองได้เลยนะว่านั่งเต้นนั่งเอกให้เต้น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 
นี่เต้นนางเอกให้อยู่ฝั่งพุ้น
เต้
เดี๋ยวมาตั้งนี่วะ
เอา
ได้ที่นาทีอะ
มันเชี่ยงทางออกเฮ้ย
โอเค
แม่มันเชี่ยงทางออกมาไปนี่
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เก๋ขอบคุณพี่เก๋นะคะที่คอย
ไอ้พื้นปูให้เรียบร้อยแล้วนะ
support
เอาเป็นผ้าไอ้ผ้าแบบนี้
หัวก็มีเต็มเป็นครั้งแรกฤดูกาลที่3 แล้วก็มีแต่
อันใหม่ปูพื้นนะแล้วก็เอาเสื่อปูทับแล้วก็เอานั้นทับอีกทีหนึ่งเสียบทำปลั๊กไฟให้เรียบร้อยหมดแล้ว
โอเคครับ
ไฟก็เรียบร้อยหมดแล้วรอแค่ เขา รอตู้ปั่นไฟอย่างเดียว
โอเคครับ พี่ลูซี่ครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวนี่รับจ้างเองก็ได้
โอเคครับโอเค
ต้องทราบซึ่งคือว่าตั้งแต่
เอานี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับด้านหลังเวทีนะครับก่อนที่เราจะทำการแสดง คืนนี้
เข้าอีกไอ้
นะครับก็ฝากพี่ฝากน้องสุขุสุขคนครับ ติดตามช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับได้ ทำมาหากินนะครับได้สร้างสรรค์ผลงานต่อสายหูสายตาของพี่ของน้องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ภาพเบื้องบรรยากาศนะครับสำหรับแรงนี้นะครับเอาพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับ